สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติของเว็บไซต์ เจ คิว รีไทย ดอท คอม ครับวันนี้ก็ขอนำเรียนเขียวส่อง นะครับ สิบห้ากะรัตสี่สิบ ตังค์ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง number นะครับ อันนี้ก็ไปดูหน้าเว็บไซต์ได้นะ ใน สินค้ารวมนะครับหน้าสินค้ารวมก็มี ไอ ดี นี้อยู่ สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ก็เป็นเขียวส่อง ครับมันมืดหน่อยนะฮะ ถ้าเราเห็นตรงนี้ เนื้อตังแต่ที่หลังเบี้ยก็ดี ครับ อันนี้ก็จะเพิ่มนิดหนึ่ง ครับ น้ำเงินน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวลองส่องดูจะเห็น อันนี้ก็ต้องกิ้งหลังเบี้ยอย่างนี้ ถ้าเจียก็ ก็สวยนะฮะเพราะตัวนี้เม็ดใหญ่ ก็มีข้างๆก็เป็นชั้นนะครับ ข้างๆเป็นชั้นชั้นชั้น แต่ธรรมชาติก็อย่างนี้ครับ ก็คือฝังอยู่ในดินเป็น ไม่รู้กี่แสนปี ไฟชัดนิดนึงเออ เนี่ยเป็นชั้น เขียวส่องก็ส่องในมันก็จะมีน้ำเงินอยู่ด้านในนะครับ แต่ถ้าส่องจริงก็จะทะลุอยู่ตันอยู่เออ มี โปร่งอยู่นะโปร่ง เป็นเนื้อแก้วเนื้อใส อันนี้ถือว่าก็ใหญ่แล้วนะฮะ สำหรับพลอยบางกะจะอันนี้ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ ขุดค้นกันไม่ค่อยจะเจอนะเลิกไปหลายเมืองแล้ว อันนี้ที่ ที่มีอยู่ก็เป็นของเก่า เก่าเก็บ ของเก่าเก็บนะฮะ ที่ ใครมีเก่าเก็บในเวลานี้ก็ค่อยๆทยอยกันเอามาขายนะครับนี่ด้านข้าง ด้านข้างก็หนาอยู่นะอันนี้เจียหรือที่หลังเบี้ยทำหัวแหวนสบายเลย ใน น้ำหนักขนาดนี้นะครับ สบายเลยนะครับลองดูมีมีโปร่งแสงนะ ลองดูนะ อ๋อค่อนข้างตันนะครับค่อนข้างตัน อันนี้กิ้งหลังเบี้ยก็จะดี อันนี้เป็นเขียวส่องนะฮะจากบางกะจะเขียวส่องแท้ นี่ขนาดส่องแล้วยังยังไม่ค่อย ไม่ค่อยทะลุ ด้านหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยทะลุนะ ถ้าถ้าไม่ทะลุก็กิ้งหลังเบี้ยก็ดี ถ้าเจียแล้วก็จะออกตันๆนะครับแต่ผู้ที่เน้น ความใหญ่ของพลอยนะฮะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร แตกไม่แตกฮะก็มีเสี้ยนๆนะครับกิ้งหลังเบี้ยก็ไม่ค่อยจะเห็น เพราะเน้นความใหญ่มากกว่า นี่ครับ ค่อนข้างตันนะฮะเมื่อนี้ ตันนิดนึง นะครับ อันนี้ก็เป็นพลอย ที่โชว์เป็นพลอยแท้บางกะจะ เขียวส่องอมน้ำเงินข้างในก็จะเป็นน้ำเงินนะฮะ เป็นน้ำเงิน รูปร่างก็ทรงดีนิดนึง นะครับ ด้านข้างก็หนาอยู่ เป็นชั้นๆเป็นชั้นๆนั้นเราจำหน่ายคือพลอยแท้ทั้งหมด ของเก่าเก็บ นะครับ นั้นทุกท่านก็สบายใจได้นะครับ เราขึ้นมาจาก เจียจากหินเลยตอนที่เป็นหินเลยอย่างนี้ มันไม่มีปลอมแปลงแน่นอนนะครับเพราะวัตถุดิบเราก็ยังมีมีอยู่ ครับผู้ที่ สนใจ นะครับต้องการจะนำไปทำเครื่องประดับ นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ อันนี้ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติเจ้าของเว็บไซต์ จิวเวลรี่ขีดกลาง จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม หรือโทรมาโดยตรงนะ ผม จักรพันธ์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก แปด ครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ